แม้จะได้ชื่อว่าเป็นนักบินหญิงผู้สามารถบินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้เป็นคนแรก แต่ในปีพุทธศักราช 2480 เอมิเลีย แอร์ฮาร์ต นักบินหญิงชาวอเมริกันขาดการติดต่อกับหน่วยภาคพื้นดินในระหว่างที่เธอพยายามบินรอบโลกเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกก่อนที่จะหายไปพร้อมกับเครื่องบิน และไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ปีพุทธศักราช 2539 เครื่องบินพาณิชย์สายการบิน TWA เที่ยวบินที่ 800 ระเบิดกลางอากาศขณะบินอยู่เหนือน่านฟ้าเขตลองไอแลนด์รัฐนิวยอร์ก ผู้โดยสารทั้งหมด 230 คนเสียชีวิตทันที เจ้าหน้าที่สืบสวนสรุปภายหลังว่าเหตุระเบิดเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรในถังน้ำมันจนทำให้เครื่องบินตก แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนบางคนระบุว่ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวถูกระเบิดจากภายนอก เช่นเดียวกับเงื่อนงำของกรณีสายการบินอียิปต์แอร์เที่ยวบินที่ 990 ที่ตกลงใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อปีพุทธศักราช 2542 หลังทะยานออกจากนครนิวยอร์กมุ่งหน้าสู่กรุงไคโรพร้อมกับผู้โดยสาร 217 คน เจ้าหน้าที่สืบสวนของสหรัฐมุ่งประเด็นไปที่คำพูดสุดท้ายของหนึ่งในกัปตันเครื่องบินที่พูดเกี่ยวกับภารกิจการฆ่าตัวตายก่อนเครื่องบินจะกระทบพื้นน้ำ ขณะที่ในอีก 10 ปีต่อมาพุทธศักราช 2552 รายงานสรุปของอุบัติเหตุเครื่องบิน Airbus 330 ของสายการบิน Air France ที่ตกระหว่างเดินทางออกจากนครริโอเดจาเนโรของบราซิลสู่กรุงปารีสพบสาเหตุว่าเกิดความสับสนในห้องนักบินหลังจากระบบการบินอัตโนมัติหยุดทำการเพราะเครื่องบินเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายและอุณหภูมิภายนอกเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง อุบัติเหตุในครั้งนั้นส่งผลให้ผู้โดยสารทั้งหมด 228 คนเสียชีวิต และใช้เวลาเกือบ 2 ปีในการสืบสวนและค้นหากล่องดำที่บันทึกการบินรวมทั้งเครื่องบันทึกการสนทนาภายในห้องนักบินหรือ CVR ใต้ทะเลลึกกว่า 1.2 กิโลเมตร ขณะที่พัฒนาการทางเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยดาวเทียมซึ่งโคจรอยู่ทั่วทุกแห่งรอบโลกรวมทั้งเทคโนโลยีนำทาง GPS ที่แม่นยำ ทำให้การหายไปของเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ของสายการบินมาเลเซีย กลายเป็นคำถามที่ทั่วโลกตั้งข้อสงสัย ที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยทางการบินในสหรัฐระบุว่าบางทีเรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้เพราะระบบการติดตามของเรดาร์นั้นยังมีข้อจำกัด
People are under the impression that every airplane, even when it's flying across the ocean, is observed on some kind of radar scope with a human being looking at that scope. And it's just not the case. Radars don't reach that far.
อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีบนเครื่องบิน Boeing 777 มีระบบที่ช่วยในการระบุตำแหน่งอยู่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องส่งสัญญาณระดับความสูงอัตโนมัติ ระบบตรวจสภาพอากาศ พิกัด ความเร็วของเครื่องบินไปสู่หอบังคับการบิน ขณะเดียวกันนักบินก็ยังมีอย่างน้อย 3 ช่องทางที่สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินได้ นอกจากนี้หากเครื่องบินตกลงไปในทะเล ระบบการบันทึกการบินอัตโนมัติหรือกล่องดำก็จะส่งสัญญาณซึ่งสามารถจับตำแหน่งได้ในรัศมี 3 กิโลเมตร ด้านอดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนอุบัติเหตุของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของ
Know where the airline is at all times.
สหรัฐหรือ FAA ระบุว่าการหายไปของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียอาจจะเกิดจากมาตรฐานความปลอดภัยและการปฏิบัติของสายการบิน ขณะเดียวกันการให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนของสายการบินนั้นก็มีส่วนทำให้เกิดความสับสนได้
The airline has a responsibility for what we call flight following. That's an international standard, and they're required to know where the airline is at all times. It is very concerning because that's an added piece of information that investigators can work with in determining, hopefully, the location of the aircraft.
เครื่องบินสายการบินมาเลเซียเที่ยวบินที่ 370 สูญหายอย่างเป็นปริศนาหลังจากทะยานออกจากท่าอากาศยานในกรุงกัวลาลัมเปอร์มุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 239 คนเมื่อวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ทางการมาเลเซียและหลายประเทศจะระดมกำลังออกปฏิบัติการช่วยชีวิตและค้นหาเครื่องบินลำนี้อย่างสุดกำลัง ด้วยเรือและเครื่องบินกว่า 80 ลำจาก 12 ประเทศในบริเวณที่คาดว่าเครื่องบินจะมุ่งหน้าไป ท่ามกลางปริศนาและเงื่อนงำที่ทั่วทั้งโลกยังต้องการคำตอบ พินิจการณ์ ตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ